ค่ะต่อมาคือนักเรียนชั้นป.6 นะคะในรอบที่แล้วเราได้เรียนเรื่องรามเกียรติ์ตอน กำเนิดพลายงามใช่ไหม ขุนช้างขุนแผนหรือเปล่านะคะแต่วันนี้นะคะครูปูมีในเรื่องของสุภาษิตสอนหญิงให้กับนักเรียนได้ดูกันสุภาษิตสอนหญิงในเรื่องของผู้หญิงนะคะใครเป็นผู้หญิงคนละสตรีนะคะมีเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ไหมคะเราไปดูสุภาษิตกันเลยวันนี้ครูปูมีคลิปมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกับครูปูได้เลย
คืออะไรนั้นตามพี่มาเลยค่ะ เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
เพื่อนๆครับ การที่เราจัดกิจกรรมชมรมคนรักวรรณคดีนั้น มีความคืบหน้าอย่างยิ่ง ยิ่งเราจัดกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังมากครั้งเท่าไหร่ คนฟังก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการนำเสนอของปุ๊ก เธอก็ทำให้กิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟัง กลายเป็นเรื่องฮือฮาประจำสัปดาห์ขึ้นมาเลยทีเดียว ปุ๊กทำให้การอ่านวรรณคดีของเธอกลายเป็นที่กล่าวขวัญกันในหมู่นักเรียนได้อย่างน่าเหลือเชื่อ
น้องๆ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าปุ๊กพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ปุ๊กเป็นเด็กผู้หญิงท่าทางสงบเสงี่ยมและเรียบร้อยมากกว่าคนอื่น เวลาที่อยู่ในห้องเรียน เธอเป็นคนพูดน้อย นับคำได้ แต่พอถึงเวลาที่เธอนำเสนอวรรณคดีในวันนั้น เธอกลับเปลี่ยนท่าทีจนทุกคนแปลกใจไปตามกัน ฉันมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ฉันคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับพวกเรา โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิง วันนี้มีเรื่องน่าอายเกิดขึ้น เป็นเรื่องของนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น3คน ที่มาจากต่างอำเภอ มาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน โดยไม่มีผู้ใหญ่ควบคุมดูแล ทั้ง3คนประพฤติตนเหลวไหล ชอบเที่ยวกลางคืน และคบหาเพื่อนผู้ชาย บางครั้งมีคนเห็นพวกเธอชวนเพื่อนผู้ชายมาค้างคืนด้วยกันในห้องเช่า จนกระทั่งคืนหนึ่ง นักเรียนหญิงทั้งสามชวนเพื่อนชายหลายคนมากินเลี้ยงกันที่บ้าน มีการตั้งวงดื่มสุราและเปิดเพลงเสียงดัง ตั้งแต่หัวค่ำจนดึกก็ยังไม่เลิกรา จนกระทั่งมีคนทนไม่ไหวแล้วโทรไปแจ้งตำรวจ พอตำรวจมาก็พบว่ากลุ่มนักเรียนวัยรุ่นทั้งหมดกำลังมั่วสุมยาเสพติด แต่ละคนอยู่ในอาการเมาไม้ไม่ได้สติ พวกเธอเมาไม้จนครองสติไม่ได้ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เพื่อนชายล่วงเกินอย่างไม่อีนังขังขอบ นี่คือเรื่องที่อาจไม่น่าฟัง แต่ก็เป็นความจริง เพื่อนๆลองคิดดู หากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเรา หรือพี่น้องของเราจะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างมากแค่ไหน เอาล่ะเพื่อนๆ ฉันมีวรรณคดีเรื่องสุภาษิตสอนหญิงมาฝาก ซึ่งเรื่องที่ฉันกำลังจะอ่านให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นวรรณคดีที่ใครหลายคนอาจคิดว่าล้าสมัยไปแล้ว แต่ฉันอยากให้เพื่อนๆได้พิจารณาดูว่า เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ผู้ใดเกิดเป็นสตรีอันมีศักดิ์ บำรุงรักกายไว้ให้เป็นผล สงวนงามตามระบอบให้ชอบคน จึงจะพ้นภัยพานการนินทา เป็นสาวแส่แร่รวยสวยสะอาด ก็ไม้มาดเหมือนมณีอันมีค่า แม้นแตกร้านราวรอยถอยราคา จะพลอยพาหอมหายจากกายนาง จะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวน ให้สมควรรับพัก ตามศักดิ์ศรี จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกิน แม้นลูกดีจะมี สีสง่า ญาติวงพงษาก็ผ่องใส ถึงเพื่อนบ้านฐานถิ่นที่ไกลไกล ก็มีใจสรรเสริญเจริญพร
ฉันอยากให้พวกเราฟังและคิดตามไปด้วย วรรณคดีเรื่องนี้เขียนขึ้นมาสอนผู้หญิงโดยเฉพาะ แต่ผู้ชายก็ควรได้อ่านและได้ฟังเหมือนกัน ลองฟังฉันอ่านต่อไปดูสิ
จงรักนวลสงวนงามห้ามใจไว้ อย่าหลงไหลจำคำที่ร่ำสอน คิดถึงหน้าบิดาและมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วนัก มักไม่ดี เมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่น อยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่ อย่าทิ้งสุขก่อนหามไม่งามดี เมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปรารม อย่าคิดเลยคู่เชยคงหาได้ อุตส่าห์ทำลำไพ เก็บประสม อย่าเกียจคร้านการสตรีจงนิยม จะอุดมสินทรัพย์ ไม่อับจน ถ้าแม้นทำสิ่งใด ให้ตลอด อย่าทิ้งทอดเที่ยวไป ไม่เป็นผล ขเม่นขมักรักงานการของตน อย่าซุกซนคบเพื่อนไพร่เชือนแช เมื่อเหนื่อยอ่อนนอนหลับ อยู่กับบ้าน อย่าเที่ยวพลานพูดเพลอประจอประแจง อะไรเช้ากราวเกลียวอย่าเลี้ยวแล ฟังให้แน่เนื้อความค่อยถามกัน ระวังดูเรือนเยาและข้าวของ จะบกพร่องอะไร ที่ไหนนั้น เห็นไม่มีแล้วอย่าอ้างว่าช่างมัน จงผ่อนผันเก็บเล่ม ให้เต็มลง มีสลึงพึงประจบ ให้ค บบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไป พิไรซื้อ ให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งข้าวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงท่านอย่าให้อด ระทดใจ ด้วยชนกชนนีนั้นมีคุณ ได้การุณเลี้ยงรักษามาจนใหญ่ อุ้มอุทรป้อนข้าวเป็นเท่าไร ไม่จะได้พึ่งพาธิดาดวง ถ้าเราดีมีจิต คิดอุปถัมภ์ กุศลล้ำเลิศเท่า ภูเขาหลวง จะปรากฏยศยิ่งสิ่งทั้งปวง กว่าจะล่วงลุถึง ซึ่งพิมาน เทพไทยในห้อง16ชั้น จะชวนกันสรรเสริญเจริญสรร ว่าสตรีนี้เป็นยอดยุพาพาน ได้เลี้ยงท่านชนก ชนนี จะพูดจาปราศัยกับใครนั้น อย่าตะคันตะคอกให้เคืองหู ไม่ควรพูดอื้ออึง ขึ้นมึงกู คนจะลู่ล่วงลามไม่คำใจ แม้นจะเรียนวิชาทางค้าขาย อย่าปากร้ายพูดจา อัจฉาสาย จึงซื้อง่ายขายดีมีกำไร ด้วยเขาไม่เคืองจิต ระอิดระอา เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะทิวหาง แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ เกิดเป็นหญิงให้เห็น ว่าเป็นหญิง อย่าทอดทิ้งกิริยาอัธยาศัย เป็นหญิงครึ่งชายครึ่ง อย่าพึงใจ ใครเขาไม่สรรเสริญเมินอารมณ์
เพื่อนๆและสมาชิกทุกคน ฉันไม่รู้ว่าเรื่องที่ฉันนำมาอ่านให้ฟังจนจบไปแล้วนั้นทำให้เพื่อนๆสนุกกันบ้างหรือเปล่า ฉันคิดว่าคงไม่สนุกเหมือนบางเรื่องที่เคยได้ฟังมาก่อนหน้านี้ วรรณคดีไทยไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องสนุกเสมอไป บางทีวรรณคดีก็ช่วยสอนและเตือนสติพวกเราด้วย สุภาษิตสอนหญิงนั้นสันนิษฐานกันว่าผู้แต่งคือสุนทรภู่แต่งขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่3ถึง4แต่บางคนก็ว่าไม่ใช่ แต่ฉันคิดว่าใครจะแต่งก็ไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญก็คือ เรื่องนี้เป็นบทกลอนสุภาษิตที่สอนผู้หญิงในหลายเรื่อง เช่น สอนเรื่องให้รู้จักประหยัด สอนให้ดูแลพ่อแม่ สอนเรื่องแต่งกายให้เหมาะสม ฉันคิดว่าสุภาษิตสอนหญิง สอนให้เด็กผู้หญิงทุกคนเป็นคนรักนวลสงวนตัว ไม่ชิงสุกก่อนหาม ไม่ชิงสุกก่อนหามคืออะไรล่ะคะ?
ฉันคิดว่าสุภาษิตสอนหญิง สอนให้เด็กผู้หญิงทุกคนเป็นคนรักนวลสงวนตัว ไม่ชิงสุกก่อนหาม ไม่ชิงสุกก่อนหามคืออะไรล่ะคะ อย่างเช่นอะไรล่ะคะคุณครู ก็อย่างเช่นการคบเพื่อนต่างเพศ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าแฟนนั่นแหละ เรื่องนี้สอนเด็กผู้หญิงโดยเฉพาะ สอนให้ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับวัยและวัฒนธรรม จึงจะเป็นสตรีที่มีคุณค่าและศักดิ์ศรี อย่าให้เหมือนกับที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ อย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงสองสามคนที่ปุ๊กเล่าให้ฟังในตอนต้น ครูคิดว่าวรรณคดีเรื่องนี้ดีมาก ขอบใจปุ๊กที่มาอ่านให้เพื่อนฟัง ยังมีคำสอนอีกหลายเรื่องที่มีคุณค่า ขอให้พวกเราลองนึกและพิจารณาดู จะได้นำไปเป็นข้อเตือนใจและแนวทางสำหรับปฏิบัติตนให้เหมาะสมต่อไป
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เรื่องเล่าของปุ๊กน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อคิดและคำสอนดีๆ จากเรื่องสุภาษิตสอนหญิงของปุ๊กไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
น้องๆ คะ ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมนำข้อคิดที่ได้ในวันนี้ไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนนะคะ โดยเฉพาะน้องๆ ผู้หญิงทุกคน ควรรักนวลสงวนตัวให้มาก
เอาล่ะนักเรียนได้ดูคลิปไปแล้วหวังว่านักเรียนคงจะนำไปเป็นแบบอย่างและนำไปปฏิบัติตนได้นะคะสำหรับวันนี้ครูปูขอสวัสดีนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ